สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อกับ บ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับ พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน นาฝายตำบลนาฝาย อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ตลาดนี้เปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์เลยพี่น้องอ๋อจังได้ได้ห้อยคือบ่มีเอางัวมาเนี่ย เอางัวไปใส่เบิด ว้ายงัวขายเบิดพะนะพี่น้องเลย ในห้อยมีได้รถบัตรนี้เด้อครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านนาฝายครับตรงกับเช้าวันอังคารที่2 สิงหาคม2568ครับเป็นยังไงครับเมื่อวานนี้ผู้ใดโชคหมาน ก็แวะเข้ามาเบิ่งวัวเบิ่งควายเลยพี่น้องเด้อผู้ใดโชคหมานครับ เปิดทุกวันอังคารครับพี่น้อง เป็นตลาดชุมชนครับ บ่ใหญ่วันไหนหรอกครับกำลังเริ่มต้นแต่ก็เปิดมาได้หลายปีแล้วพี่น้อง พี่น้องก็เอาวัวเอาควายเข้ามาขายเองครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆนั่นก็เอามา รถมาขายครับพี่น้อง นี่ครับตลาดนัดโคกระบือบ้านนาฝาย นะครับผมเสียสุภาพครับนี่เบอร์เรา0833654960ครับเอาครับเดี๋ยวงอควายมาจะถ่ายให้เบิ่งมาราคาจะเป็นไงพี่น้องเด้อ ตลาดนี้ก็ตั้งอยู่ถนนชัยภูมิตาโตนครับอยู่ใกล้ๆกับราชภัฏครับ มาทางราชภัฏครับห่างจากราชภัฏอยู่ประมาณจาก 4-5 โลนี่แหละครับมองเห็นอยู่ปูนแหละครับราชภัฏชัยภูมิครับพี่น้อง ครับมาลดมาทางน้ำตกตาโตนนี่แหละครับออกจากตัวเมืองมา15 กิโลครับประมาณนั้น ครับ ถนนใหญ่นะครับมองเห็นตลาดอยู่ เช้าอยู่ครับในน้องห้อยกำลังจะเอางัวควายเข้ามาโอ้บังควางพอจอยตัวผู้ตัวเมียนี่พอจอย ตัวผู้ตัวเมีย
นี่ครับ
ตัวเมีย
เบียดมาสามเลย
มีลูกก็ตีเนี่ย
ยังครับยังไม่ทับหรอก
เป็นแม่สาวเตี้ย
โอ้
เพิ่งเรียนไก่เรียนไก่แบบไหน
ยลูกมันเขาก็ให้มา
โอ้แยกลูกแยกลูก
โอ้หมื่นตาเบิ่งหางเลย
มันมีว่าไว้ผูทับหรอกเขา
พ่อพอใจ
ตั้งแต่
พอใจสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จักบาทอ่ะควายสาวผู้สาว
โอ้ว่าไว้18,500 ครับ
มือแปดพันเป็นควายผู้สาวเนาะ
ครับ
โอ
ก็
ไว้
้
ยี่เสียน
แยกบ่แม่นแม่สาวดอกแม่แยก
การจะแปลแล้วตัว
โอ้แม่แยกลูกแม่แยก
ลูกมา
ป๊อกนั่นนะ
ลูกมาทันได้ทับอ๋อครับครับ
อยู่น้ำผมเมียนึง
เอาพ่อบอกเบอร์
เมียซื้อตะปอกไปนะ
065 557 5140 ห้อยจ้อยหนองบัวระเวครับ
ผสมคนแค่นะ
ครับเปิดไป18,000
นะ
ครับ 18,500
อ้วนได้15 เท่านั้น
1,500ครับ เอาขอบคุณครับผม พ่อกับห้อยแบนห้อยแบนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อกันจะเศร้าอะไรมั้งเนี่ย มาจากตัวเนี่ย
มาซีครับ
สี่ตัว ตกรายเท่าไหร่เอ้าว่าเป็นรายรถ
รายละ7,000นะครับ
รายละ 7,000
ถ้ายกก็ให้6,500
ถ้าสี่ตัวยก 6,500ตกส่งไก่ได้บันไดรายบันไดเนี่ย
ครับ 50 โลไปได้อยู่ครับ
50 โลเนาะไม่ได้ห้องไว้หลายเนาะ
บ่ครับ
โอ้มีแต่สายรุ่นทั้งนั้นเลยเนี่ย
ฮะ มีคนมาอยู่ที่ทางถึงนะ
สายรุ่นสายรุ่น สายรุ่น โอ้เจ้านางเดประมาณ อายุกับประมาณ 7-8 เดือนได้แล้วครับเนี่ย กำลังเข้าข้อขอบคุณได้สบายเลย
ไปเบียนนะ มีเบอร์อยู่เจ้า
ฮะ
บอกเบอร์
096
เขียนใส่ปากกามาเลย โบนี่ไปหา นี่พาเขาไปหา
ขอปากกากระดาษไปที่เนาะ กายวันให้เสียก่อน
โอ้แม่นนี่พาเขาไป เขามีซื้อไปขาอันนั้นเนี่ยเขาวันบอก
โอ้ตัวนี้น่าดีเลย
เขาไปลงไว้ให้เลยให้เขาบริขายเจ้า มาทุกเอายันเจ้าบอกไปให้ตัวเนี้ย
ไปถ้าใกล้ๆน่ะ
เอาก็ไปบ้านข่อยเนี่ย เอาไปลงไว้บ้านข่อยอีกตัวเนี่ย บ่แม่นว่านั่นเขาจะไปซื้อให้เจ้ากลับขึ้นมาของเจ้ามือพุทธนา ก็บอกเอาแล้วเบอร์นี้ก็นี่ให้เอาเบอร์ไว้ข่อยไปหา
บอกไว้ครับผม
0968920849 ครับ
ครับงัวดีต้องให้แบนให้แบนต้องงัวดี เอาครับเนี่ย เบิ่งเอาเด้อเนี่ยเราห้องไว้ตัวละ7,000ถ้าแยกก็เลือกเอาได้เลยตัวละ7,000เลือกเอาจะเอาตัวใด
แม่น
แต่ถ้ารวมยกรถนี่ก็6,500ครับ
ครับล้อมรถได้กับแสนนึงพอดีครับ
เอารถน้ำแสนหนึ่ง
ครับ
6,500รถเท่าไหร่รถเนี่ย
บ้านไหนบ้านไหน
รถ
ขายทั้งรถทั้งงัวเดียว
บ้านไหนเบอร์เจ้า
โอ้ยเจ้าก็ว่าไปทั่วเลย
ไปมูจักก็ไม่ต้องไป
น้ำบะขาว
ยังไม่เขียนชื่อไว้ล่ะโอ้ไหน
นี่เอาครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา
จับเอาไปยัง
เออ โอ้
ครับเอาเนี่ยเบื้องหลังนำครับเบื้องข้างหลัง
ครับพันห้าเอาตัว เออครับหลุดซ้ำหน้าเก่าด้วย
อีซื้อก็ซื้อได้เหลียวเบิ่ง
สี่ตัวสี่ตัว
ยกเปิดได้อยู่
ยกหมดได้แต่ถึงที่ได้อ่ะ
ได้ยินบ่
คันยกบนนี่ตัวละ6,500ครับพี่น้อง
ห้องไว้ 8,000
เอาแม่
เนี่ย
เด้อ
นี่นี่
เนี่ยบักเนี่ยเข้าบ้านถอยไปอ่ะ เนี่ยบักเนี่ยบักนี่เอาเบิ้ง
ถ้าเขาจะขายหมดก้อนด้วย
เออครับเหมือนก้อนกระเรียก
เอางัวเข้ามาแล้วตัวหนึ่งครับแม่ลูกทั้งสอง
ให้ท่านผู้ชมชมรู้ให้ท่านผู้ชมซื้อชมทั้งซื้อได้เนี่ย
เออมันต้องใต้มั้ย
กำลังเบิ่งกันอยู่เอาเป็นงัวขาวโอ้เป็นงัวแม่ลูกทั้งคู่ตัวนี้
ชมทั้งชื่อแล้ว
ตา
แม่นบ่ฉัน
ขายให้ตาภาพแล้ว
ใบหีมันรถนะ
ว่าตาภาพอยู่เลย
มึนแต่ห้ามันเยอะ
คือมา
ราคา
พูดไปแล้ว
ครับนี่ดิ
เอาไว้จะปาจิมา
เออ
ราคานี่ดิ
ครับ
แต่ว่า
เออออกมาเลย
ไอ้ดีมาได้เนาะ
ก็ดีแล้วเออก็ยังว่าดีอยู่
ก็ดีกว่าบ่ให้เนาะ
คนซื้อไปแล้ว
3,000มักเกิน5,000มักกับ3,000
เนี่ย
เท่าไหร่
บวกค่ารถบวกทีมงานเด้อ
เออบวกไปเลย
กำลังต่อกันอยู่
เอากระถาม 15 115ไปแล้ว3,000
เท่าไหร่ให้ได้เท่าไหร่ นี่เรา3,000 เอาจาก4,000นะไป
เออ เอา 4,000 ไป
โอ้แม่ลูกตัวผู้เนี่ย
ให้ไปเลี้ยงน้ำแต่เจ้า5,000ไปเขาจะไปขายใส่
แม่ลูกตัวนี้
เจ้าก็เห็นอยู่ราคาหัวแล้ว
ครับ เจ้าของว่าเพิ่นจะเอา15,000
ได้ไหม
เอา
บวกค่ารถบวกทีมงานได้ไหม
เจ้าของเพิ่นจะเอา 15,000 ครับเพิ่นให้กันแล้ว14,000ครับแม่ลูกลูกผู้ครับตัวนี้
เราบ่รู้มันก็รวมกันลูกไปขายน้ำ
ให้กันแล้ว 14,000
ถ้าเอา5,000 ไปไม่ได้ขายใส่ลูกมันน้อย ลูกมันก็จะใหญ่2,000 ซะเดียว
นี่แม่ตัวนี้
ว่าจะบ่บุ บ่มีหมูเลย จะให้ไปขายแล้ว เห็นมากไอ้ซื้อน้ำจากตูเนี่ย
นี่ครับเจ้าของเพิ่นเอา15,000ครับ
ที่บินเนี่ยเจ๊
อันนี้เพิ่นเอา14,000
พอดีเจ้าผู้ไปนาเลย
ตัวนี้เดือนกว่าแล้ว
ไอ้แบบ
ประมาณ3 เดือน
สี่พันก็อยากหนักอยู่ได้เลย
เดือนนี้ละตัวนั้นมันอยู่
4,000น่ะหนักอยู่เด้
เออแม่นบ่ว่า
เจ้าให้4,000 4,000หนักหนักอยู่
เนี่ยแม่นอนก็หลายตัวพุ่น
แต่ว่าให้เราก็คือบ่คืนเขา
กูน้อย
เอาอยู่มาบอกให้ไปเล่นน้ำ
พ่อกับพ่อพงพ่อพงสวัสดีครับผม เท่าไหร่ไหมลูกนี่พ่อพงบอกราคาครับ
3,500
13,500
ที่ตัวนั้นขี่แล้วมาหามัน
เตี้ย โอ้
บอกมาสิ
เอาอย่างมันกินเหรอ
โอ้จัก
5 6รถตรงเลยเนี่ย
กินกับบ่ทันเช้าดอก
อืม
เป็นไง
มันลืม
ไม่ได้บอกกับปอมว่าไปฉีดยา
มันต้องฉีดยาฉีดยาแก้ท้อง13,500ดีพ่อ
เออ
เอาบอกเบอร์ให้ผมนะครับ
เบอร์นี้เจ็ดผม
โอ้แจ็คแจ็คบอกเบอร์ให้พี่นั่นแหละมะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์อ่ะ
085
ครับ
492 7842 ครับ
ครับ13,500แม่ลูกตัวผู้ครับสีแดง มันจะเป็นลูกตัวที่สองที่แถมแล้วเนี่ย
บอกแบนมันบ่ฮู้เมีย มันบ่ฮู้เมียลูกตั้มเจ้าไปปลูกผมแล้วผมจะได้ตั้มมันหน้า มันนอนฮู้เมียแล้ว ผมแล้วพอเจ้าไปผมไปตั้มมันก็อยู่ มึงจะยังกับแพ้กูได้แบนนะครับกูตั้มเต้าอ่ะ จะจับไปถึงสิแม่ เนี่ยมึงขี่กันรู้
ลองไว้13,500ครับ
เอาโม่ใส่
เอางอหัวโล้นหัวโล้นครับ
หัวลงครับไม่ลูกนี่เดียว
เมาใส่ลูกคนนี้
ลูกเขาไว้
เป็นงอทะลุออกมาสิเนี่ย
ปั๊บถอดลูกครับลูก
โอ้ ห้องไว้เท่าไหร่พ่อกับน้องเนี่ย
เอามาขึ้นห้อง13แล้วครับ
ห้อง13มันขายมีอยู่
มองขายมีอยู่ครับ
เป็นงอห้างลูกครับ13,000
อันหัวหน้าเอาไปที่หลุดในอยู่
นั่น
หัวเวียดนามท่านเลี้ยงไว้สามตัว นะ ก้อนนั่นแหละ
นี่เนี่ยติ
นี่ว่าหน่อยแบ่งตัวนึง
ซื้อนะซื้อนะ ขายเราซื้อไม่โดนอ่ะเวลาจังหวะเนี่ยขายตัวเดียว
เก้า
ลูกมันเจ๊กินแล้วลูกเขาไปมั่งวะ เอาไว้แทนแมน ต้องการเงินนาทีละกองเจ๊กัน
เอา เอาบอกเบอร์ครับ
0935512631ครับ
ครับเอา
ที่ปันให้เหรอ2,000เนี่ย
แล้วตรงที่เมียเจ็ดเราไปแลกได้สามตัว
ลูกมันนี่ ลูกพ่อแม่มั้งวะ
ลูกมันเขาก็ให้เขาไว้แทน
เนี่ย
แนวแทนแม่มัน
เรา12อ่ะ 12
เงิน2,000
2,000อ่ะ โล
เอาเบิ้งตัวนี้ครับงัวแดง เป็นทองไว้9,000ครับเนี่ย สีแดงครับ
เราไปใส่พระใจ
เอาเท่าไหร่เนี่ยตัวแดงๆนะ
ห้องไว้9,500
9,500เอาบอกฝากเบอร์
0934282030จ้า
ครับ
เลยซื้อหัวหน่อยแล้วเนี่ย เตี้ย
ผู้ใดเนี่ยพญนี่ตัว
ห้องไว้ 9,500ครับห้อง 9,000ครับ9,000 9,500ห้องครับ
คนใจนี่คือขับรถเองนะ ร้านไปได้
ครับคุณห้องไว้9,500ครับตัวเนี้ย ที่แรกคุณว่าห้องไว้9,000ในบอกคุณ9,500ครับบ่อนขายมีอยู่ครับพี่น้อง ของห้อยแหล่พี่น้องเด้อเนี่ย9,500ราคาห้องซื้อๆแล้วครับต่อได้อยู่ สูงกับประมาณ120ผม
ครับผม
มาสองสาวที่มือเนี่ย
ครับ
โอ้สาวดอมสาวเลี้ยงตัวเนี่ย เท่าไหร่แล้วเนี่ยสาวเนี่ย
เอาตัวนี้5500
5,500
ตัวนั้น10,000
ตัวแดงๆนี่10,000อ๋อ เอานี่บอกเลย
ครับ
นะครับเบอร์ของพ่อเนตรครับ 09672155955539เอาพ่อเนตร ตัวนี้ตัว10,000เดียตัวเนี้ยตัวงามๆแดงๆเนี่ย ตัวนี้5,500โอ้ขาเป็นอย่างบุญเนี่ย เป็นขาเป็นบาท เอาเบิ่งครับ กำลังหุ่มอยู่พี่น้อง
ข้ามเข้าไปเนี่ย ซอยเข้าไปเนี่ย
อ๋อกำลังอันนั้นกันอยู่ครับกำลังหุ่มกันอยู่ มาถูก
ได้เท่าไหร่ ได้9,500
พอขออะไร
บักคอไรเท่าไหร่
บักอะไรเอา7,000
อย่าเดียวนะอย่าเดียวเปลี่ยนคนไหล
อันนั้นต่อเล่นจะไปว่าบ่ต้องไปว่าน้ำหรอกนั่น
ถือก็ ถ้าว่าได้ต่อมาคันในราคาถึงเอา
มันเต็มแล้วว่ามันเต็มแล้ว
โอ้มัน ซื้อมาหลายคนนั่นเนาะ
โอ้ย
เอานะ
ก็ว่าให้เต็ม
เท่าไหร่ตัวเนี้ยพ่อเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับ
เต็มเลยเด้อ
ตัวเนี้ย
9,500ครับ
มันมีลูกยังไงเนี่ย
บ่มีแล้วครับสาว
ผู้สาว
นั่นครับ
เป็นเนี่ยต้มอ่ะ
เอายังมาพูดนึงผู้นี้นะที่พี่พูดนั่นเนี่ยที่ผ่านเลยพอต่อเลยป่ะนะ
นี่ว่าเนี่ยต้มนี่บ้านอ่ะ
ตกตัวเท่าไหร่อันนี้9,500ตัวละคอละเท่าไหร่พ่อ
ขออะไร7,000ครับ
ตัวนี้แม่ลูกเขางามๆนี่เด้
แม่ลูก15ครับ
พ่อบุญเนาะ
เดี๋ยว บอกว่าผมแม่นว่า
เอาเบิ่งราคาครับกำลังต่อกันอยู่ครับ
เอาต่างเอา
อีหยัง
ลูกมันเอา
ให้เท่าใด
2,000เอา
โอ้บ่ขายหรอก ขาดทุนตายเลยเว้ย
เสียนให้ตู้สติสันน่ะ
เอาเจ้านั่นหนิ่งมาหาผม
เสียนรถเขามามัดสดเลย
โอ้โห บอกเขาว่ามา
ตัวใด เป้ เพื่อกัน แม่มันแก่แดง
คนเฮียนดีด้วย
แม่แดง เหลือง ตาสุ
เอาเบิ้งครับเบิ้งบรรยากาศ กำลังเข้ามาครับ เบิ้งบรรยากาศเบิ้งบรรยากาศ ต่อรองกันครับพี่น้อง
ขายไม่ได้หรอก ห้ากับ มีผ่าเลย5,000กับมีผ่า พันห้า ได้
ครับก่อนที่ขอจบคลิปตลาดนัดบ้านนาฝายไว้สำนี้พี่น้องเด้อฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับมื้อนี้ก็ได้ซื้อได้ขายกันดีอยู่ครับพี่น้องตลาดน้อยๆก็ได้ซื้อได้ขายกันดีอยู่ ครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ